สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ โอ้ ดูครับ <laughs> นะหนวดก็ยาวนะครับ พี่น้องเนาะ อ่ะสวัสดีตอนสายๆนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะก็ พวกเราเนาะกำลังจะ เดินทาง นะครับทุกท่านเนาะไป รับน้องมาต่อยนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องเนาะ ก็หยุดยาวนะครับ10 วัน นะครับ พี่น้อง เพิ่งไปส่งวันที่ 9นะครับทุกท่านเนาะก็ไปรับอีกแล้ว <laughs> โอ้ ก็ทั้งวันนะครับเมื่อวาน นะไม่ได้ทำคลิป อะไรเลย นะครับ <laughs> เนาะ เมื่อวานนี้ก็พวกเราเนาะขึ้นเขานะครับหาอยู่หากินกับลุงนี้นะครับ ก็พา ไอ้เจ้าลาย นะครับไอ้เจ้าลายออกฝึก นะครับ พี่น้องเนาะให้มันรู้จัก นะครับภูเขานะครับ พี่น้องเนาะ เมื่อวานให้มันเรียนรู้ นะครับ FC ให้มันเรียนรู้ภูเขานะครับ พี่น้อง
อ่ะแม่หลิวฝาก
เฮ้ยฝากอะไร
ฝากซื้อ ลายนี้
อ๋อ โอ้ อ่ะเดินทางกันเลยครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ
ให้เจ้า
หืม แม่จะเอานมให้พ่อ
ให้แม่เอานม
โอ้ยนี่พี่น้องแม่มาเตยจะเอานมให้ผมนะฮะ หลายวันนี้ไปกับน้องไอเดีย ทำไมไม่ได้ไปโรงเรียน
เขาฝากซื้อ
ไม่ค่อยได้เรียนครับ
อ๋อเขาฝากซื้ออันนี้
แล้วก็ลายนี้
อ๋อ
ไป เอาเข้าไว้ก่อนเงินก็อยู่ในนี้แล้ว
เหรอ ไปเดินทางกันนะครับทุกท่าน ในเช้าวันนี้เนาะไม่เช้าหรอกครับพี่น้องสายแล้ว
นะมัน
ประหยัดน้ำกรดมานะครับ พี่น้อง ก็เดินทาง
นะครับ
นะฮะ
ห้ามลักเอาเงินนะ
ห้ามลักเอาเงิน
เงินในถุง
โอ้เขา
เขาฝากเงินแล้ว
ฝากเงินด้วย
ฝากเงินด้วย
ไปซื้ออะไรนะเขาเรียก
แถบเสื้อ
แถบเสื้อ
เดินทางกันพี่น้อง ก็เราไปกัน3 คนนะไป3มา4นะ
ทำไมไม่ได้ไปโรงเรียนไอเดีย
มาก็ไม่ค่อยได้เรียนครับ
เขาจัดกิจกรรมบ่
จัดแล้วเมื่อวานนี้พรุ่งนี้ก็ ปีใหม่ครับ
พรุ่งนี้หยุดไหม
ไม่ได้หยุดครับ
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ครับ
พรุ่งนี้ไอเดียไปโรงเรียน
ก็แผนการเดินทางของพวกเรานะครับ พี่น้องวันนี้ไป
มีแผนดิ
ร้อยเอ็ดนะฮะทุกท่านเนาะแล้วก็วันที่ 28
แม่แล้วว่าวันที่ 27
28วันนี้ 26 28เราก็เดินทางนะไป ร่วมเนาะไปทำบุญเนาะ งานบุญนะ ที่อำเภอสมเด็จ นะครับทุกท่านเนาะ แผนการเดินทางนะครับทุกท่าน เสียเงินอีกนะ FC เนาะกับการ ซื้อน้ำมัน <laughs> ซื้อน้ำมันใส่รถนะฮะ
เขาไม่ซื้อเจ้าจะเติมน้ำเปล่าบ่
เติมน้ำเปล่าได้มันดีเนาะ
เขาไม่มีบ่รถที่ผลิตออกมาเพื่อใช้น้ำในก๊อก
อ๋อ กด โดบก่อน
โดบก่อนให้เนาะ
โอ้ ย
ค่ะขนาด
อยู่ที่ร้านกันโดบ
ใจตรงกัน แสบจมูกนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน อากาศหนาวเนาะจามฮัดเซยฮัดเซย
วันนี้ไม่หนาวเหมือนเมื่อวานเนาะเหมือนวันก่อนเนาะ วันนี้มันไม่ค่อยลม
เห็นไหมหมาเขานะนั่งมอเตอร์ไซค์นะ เราต้องหัดเอาเด้อ
โอ้ย ยางเขาก็เป็นเหมือนเราเนาะ
เออมันก็ใบร่วงอะเนาะ
ใบร่วงใบแดงใบร่วงหมดแล้ว
อันไหนมันโดนพระอาทิตย์อย่างแรงมันก็ร่วงก่อน เดี๋ยวเราไปแวบดูที่หน้าบ้านลุงพลกันพี่น้อง อ้าวพี่น้องถึงหน้าบ้าน ลุงพล เอาจะเอาเสื้อให้แม่หรอบ่
เสื้ออะไรโอ้ยเนาะ
โอ้ไม่ใช่ค่ะลืม
จอดดูต้นตะขบหน่อยพี่น้อง
โจทย์ทำไมไปเลย
นี่ โอ้
จนเป็นป่า
ต้นใหญ่มากเลย
เป็นร่มเป็นเงา
เนาะ
บ้านลุงพลก็ รถย่าอาชีพหรือรถใครนั่นน่ะ รถไฟฟ้าน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออันนี้
เงียบ
เงียบเชียบพี่น้องนะไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี่คึกคักคึกคืน
เงียบเงียบเงียบ <laughs>
เดินทางกันนะผ่านบ้าน
เออ
ลุงพลป้าแตนมาแล้ว
ยายอุ่นเป็นยังไงเนาะ มาจากโรงพยาบาลแล้วบอก
ย่างนอนโรงพยาบาล ฆ่าเชื้อ
มุกดาหารบอก
ดงหลวงบ่15 วันบ่หรือเท่าไหร่นี่แหละ
เดี๋ยวออกจากมุกแล้วมาอยู่ดงหลวง
ใช่แม่ถามข่าวแม่เบนวันนั้น เอา สำลักพี่น้อง สมัครคับแค้น ผู้เฒ่าผู้แก่เขามาทำอะไรหลายแท้
ไม่ สาปานอยู่บ้านหรือเปล่า ถามเลขกับสาปานเลยนะ
<laughs>
สาปานถูกเลขไป
สาวปานถูกหวยบ่อยบ่ ไม่ มันเก่งไอ้สาวปานนะ
เก่งเลขเป็นเนาะ
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวนะคะ ก็ภาพบรรยากาศก็จะไม่ค่อยเขียวชอุ่มพุ่มชไหว <laughs> พุ่มชไหว
พุ่มชไหวแล้วบอกโอ้
<laughs> เขียวชอุ่มพุ่มสวัยเท่าไหร่นะเพราะว่าต้นไม้ใบหญ้าก็จะแดงเหลืองนะ มันแห้งแล้งอะมันไม่เหมือนฤดูฝนเนาะพี่น้อง
อืม
ถ้าฤดูฝนนี่โอ้ยเขียวเขียวจะผ่านบ้านไร่ผู้หลวงนะพี่น้องนะ
ไม่ออฟอยู่บ้านสบาย
นี่อยู่บ้านเหมือนแม่ออฟเลยสบายเนาะห่างไกลผู้คนพี่น้องบนในแก้วประดับประดาต้นไม้น่ะสวยแต่
โอ้อยู่เนาะมองเราอยู่ไหน
เจ้าก็มองเขาคือกันนั่นแหละ <laughs> เออว่าแต่เขามองตัวเองพี่น้อง <laughs> ว่าเหมือนมองเขาจนคอจะหัก
ค่อยก็มองเขาเขาก็มอง ไม่เอาเขาโอ้รถใครวะ
<laughs>
ไปพี่น้อง
ไปพี่น้องไป
ดู
ดูบรรยากาศที่ไม่ค่อยเขียวสดชื่นเท่าไหร่
เดินทาง สดชื่นเลยบ่
โอ้ยทำไมเฟืองเขาเอามากองลิลาดลิเลอย่างนี้ เอามาล่อวัวล่อควายครับวะ
โอ้
ทุ่งนา
มองไปของสาวปานก็
ของเขาสาวปานแห้งแดง
แดงเนาะของสาวปานทั้งหมดเลยวันนี้เนาะ
แดงสลานอยู่
ใช่ไหม
ไม่
สาวปานทั้งหมดเลย
หมด มันก็มีของคนอื่นพร้อมของสาวปานกี่ร้อยต้น
อ๋อ ของคนอื่นเนาะถัดไปเนาะ
อ่ะพี่น้องก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า
พระพระพระ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
พระเริ่มจังหวะ